ครับ ก็สวัสดีนักเรียน และผู้ปกครองชั้นป สอง ทุกท่านนะครับ วันนี้ วันพุธที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ เป็นไงบ้างการบ้านเมื่อวานพอทำได้ไหม วันนี้ก็เหมือนเมื่อวานครับ เลขลบก็ให้ทำซ้ำๆแต่เลขจะจำนวนแลมากขึ้นนะครับ เด็กบางคนกลัวว่าอุ้ยเลขเยอะขึ้นน่ากลัว จริงไม่น่ากลัวครับ เลขก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายให้เรารู้วิธีการนะครับ ขั้นตอนคุณครูก็สอนเหมือนเดิม หลักการเดิมขั้นตอนเหมือนเดิม นะครับ มาอธิบายให้ฟังทุกวันการบ้านวันนี้ ห้า ข้อนะครับ ข้อหนึ่งถึงข้อห้านะครับ ตัวอย่างตามที่เปิดไปแล้ว นะครับ วิดีโอคุณครูเนี่ยที่คุณครูส่งให้เนี่ยสามารถเปิดเปิดรีรันหมายถึงว่าเปิด ดูจบไม่เข้าใจเปิดดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่อ่าไม่สะดวกยังไงผู้ปกครองก็ ดูอธิบายตามขั้นตอนได้เลยนะครับ แล้วแต่วิธีการเลือกใช้คุณครูแจ้งไปแล้วว่าถ้าไหนทำได้ทำได้เลยนะครับ ถ้าไหนทำไม่ได้เปิดคลิปคุณครูนะครับอ่ะ อันนี้เป็นหลักการและวิธีการสอนที่ครูสอนมาทุกปีนะครับ มาดูเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ตัวอย่าง หกร้อยห้าสิบแปดลบสองร้อยห้าสิบเก้า ก็ตั้งข้างบน หกห้าแปด นะครับ เลขอาจจะไม่ค่อยชัด นะครับ ข้างล่างเป็น สองร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เอาแปดลบเก้า แปดน้อยกว่าเก้าลบไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแปดต้องไปยืมห้ามานะยืมมาหนึ่ง ห้าจะเหลือสี่ นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับจะเหลือสี่ นะครับ แปดกลายเป็นสิบแปด สิบแปดลบเก้าได้เก้านะครับ ตัวนี้ลงมานะครับ สี่เดิมมาลบห้า ไม่ได้นะครับ สี่จะต้องไปยืม หกตัวหน้า หกจะเหลือห้า สี่ยืมมาหนึ่งก็กลายเป็นสิบสี่ สิบสี่ลบห้าเท่ากับเก้า ห้าลบสอง เหลือสาม ข้อนี้ตอบสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ต้องดูดีๆนะ บางทีมันมีการยืมซ้อนกันนะครับ ยืมซ้อนกันสองรอบนะครับ ตัวเองให้เพื่อนยืม พอตัวเองมาลบเองไม่พอต้องไปยืมเพื่อนอีกอย่างเงี้ย ลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีประมาณสองชั้นเท่านั้นนะครับ การยืมนะครับ ไม่ได้มีมากกว่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากการบ้านให้นักเรียนทำไว้ห้าข้อนะครับ ฝึกทำเองนะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าเปิดได้เนี่ย ทุกคนต้องออกมาออกมาทำบนไวท์บอร์ดหน้ากระดานหน้าห้องนะครับรายบุคคล คุณครูแค่ออกมา ลงมือทำเองนะครับ เพราะว่าเน้นการเรียนรู้ของนักเรียนเป็นหลักนะครับ active learning นะครับ เรียนรู้ สอนแล้วต้องออกมาทำด้วยทำให้ได้นะครับ คุณครูจะได้รู้ว่าทำเองเป็นนะครับ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ครูฝากการบ้านในห้าข้อนะครับ สวัสดีครับ